Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ศาลไม่ให้ประกัน พรพจน์ เหตุปาบึ้ม ร.1 รอ.บุ๊ค แรปเปอร์ และเพื่อนสาว ได้ปล่อยตัวชั่วคราว หลังยื่นคำร้อง วางเงินประกัน 100,000 บาท วันที่ 27 พฤษภาคม 2565 ที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 8 เป็นโจทยื่นฟ้อง นายธนายุทธ ณ อยุธยา หรือบุ๊ค ศิลปินแรปเปอร์ วง Eleven Finger อายุ 20 ปี นางสาวปฏิมาฝากทอง อายุ 20 ปี นายพรพจน์ แจ้งกระจ่าง อายุ 49 ปี ฐานความผิดร่วมกันทำให้เกิดระเบิด จนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์ของผู้อื่น และพาอาวุธไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร โดยคำร้องระบุพฤติการสรุปว่า เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2565 พวกของจำเลยทั้ง 3 ซึ่งเป็นเยาวชน และได้ดำเนินคดีต่างหากแล้ว ได้ร่วมกันพาระเบิดปิงปอง ไม่ทราบขนาดและจำนวน อันเป็นอาวุธตามกฎหมาย ติดตัวไปบริเวณหน้ากองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร อันเป็นในเมือง หมู่บ้าน และทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุสมควร อันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย โดยภายหลังพนักงานอัยการยื่นฟ้องจำเลยทั้ง 3 ยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานขอปล่อยชั่วคราว โดยศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยชั่วคราว นายธนายุทธ ณ อยุธยา หรือบุ๊ค ศิลปินแรปเปอร์วง Eleven Finger อายุ 20 ปี และนางสาวปฏิมาฝากทอง อายุ 20 ปี โดยให้เหตุผลกรณีแม้ความผิดตามที่ถูกกล่าวหาจะเป็นความผิดที่มีโทษอัตราสูง แต่ในชั้นสอบสวน จำเลยที่ 1 และ 2 เข้าพบพนักงานสอบสวนด้วยตัวเอง และในคดีนี้ไม่ได้ถูกควบคุมตัวมาโดยตลอด ถือว่าทั้งคู่ไม่มีพฤติการที่จะหลบหนี น่าเชื่อว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวจะไม่หลบหนี ประกอบกับโจทก์ไม่คัดค้านการขอปล่อยชั่วคราว จึงอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว จำเลยที่ 1 และ 2 ในชั้นพิจารณา โดยมีวงเงินประกัน 100,000 บาท กำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยที่ 1 และ 2 กระทำการใดๆ อันมีลักษณะหรือเป็นไปในทำนองเดียวกับการกระทำที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้อีก มิฉะนั้นจะถือว่าผิดสัญญาประกัน ในส่วนนายพรพจน์ แจ้งกระจ่างอายุ 49 ปี ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่ากรณีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาเป็นคดีความผิดร้ายแรงมีอัตราโทษสูงจำเลยที่ 3 ให้การรับสารภาพมาโดยตลอดประกอบกับจำเลยที่ 3 เคยถูกกล่าวหาเป็นคดีที่ศาลนี้ในข้อหามีและใช้วัตถุระเบิดมาแล้วตามพฤติการจึงน่าเชื่อว่าหากปล่อยจำเลยที่ 3 ไปน่าจะหลบหนีหรือไปก่อให้เกิดอันตรายประการอื่นอีกจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยที่ 3 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ